ปังมากหนุ่มกรรชัยประกาศกลางรายการใส่ซองงานเต่งแอฟทักษอรหนึ่ง ล้านทำเอาแฟนๆที่เห็นทีเซอร์รายการสามแซ่บกรี๊ดสนั่นโดยเฉพาะช็อตหนึ่งในตัวอย่างรายการที่มีแอน ทองประสมมาร่วมเป็นพยานอยู่ด้วยซึ่งหนุ่มกรรชัยถึงกับประกาศในรายการแบบชัดถ้อยชัดคำว่า แอฟทักษอรแต่งงานหนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลยงานนี้แฟนๆต่างก็แห่แชร์แห่โพสต์คลิป พร้อมทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแห่สนับสนุนแห่เชียร์แอฟให้ได้คว้าเงินล้านจากหนุ่มกรรชัยพ่อบุญทุ่มของแท้กันรัวๆอาทิโอกาสคว้าเงินล้านมาแล้วค่ะพี่แอฟมีพี่แอนเป็นพยานนะคะพี่หนุ่มสามแซบอาทิตย์นี้ เตรียมเลยค่ะคุณหนุ่มต้องจ่ายแน่นอนพวกเราเชียร์เป็นล้านล้านคนคะณนกุลแอฟพี่หนุ่มมีเกณฑ์เสียเงินหนึ่งล้านบาทฟันธงงง พี่หนุ่มได้จ่ายสมใจแน่นอนค่าล้านเปอร์เซ็นต์ณนกุลมาด่วนหนึ่งล้านอยู่ตรงหน้าแล้ว พี่หนุ่มคือกัปตันเรือตัวแทนหมู่บ้านเป็นต้น